เฮ้ย เหมือนในตอน <laughs> เหมือนในตอนแก่มีผมอะ <laughs> เอาเปล่าเอาทั้งมวลไหมน้องทำไม มีอะไรฮะ ถ้าเราชนตำรวจจะเกิดอะไรขึ้นอะ อุ้ยโดนตรวจว่ะกูโดนตรวจดีแล้วทำลายของกลางหมดแล้ว อุ้ยแกงโคตรแกงเลยอะ เฮ้ย ลุงจี TVGS ภูมิใจนำเสนอ Baking Goose ให้เสียงภาษาไทยโดยพันตกูส Schedule 1โอ้เราตื่นมาในห้องที่โอ้โห มีน้องกันอยู่อะอันนี้คือ อ๋อนี่ครับ 35% เติบโต อ๋อนี่รถแบบ รถบ้านเหรอ อุ้ยเหมือนนี่เลยอะเหมือนไอ้นี่เลย ชื่อว่าอะไรนะเฮ้ยคุณแกนมา เฮ้ยเหมือนในตอน <laughs> เหมือนในตอนแก่มีผมอะ ลุงนะเป็นลุงเนลสันนะไม่ใช่แบบว่าคุณยายนะผมลุงเนลสันเหมือนในตอนแก่ โอ้ ลุงสวัสดิ์เหรอมาคุยกับฉันหลังจากที่ได้ทุกอย่างสำเร็จแล้วนะในรถ RV อะอะไรอะ โอเค ลุงบอกให้ไปทำอะไรให้สำเร็จก่อนนะครับ นี่คืออะไรอะ Use timber to harvest แล้ว timber อยู่ไหนอะนี่ โอเค harvest โอเคด้านซ้ายมันจะมีแบบว่า AD คือ rotate กดคลิกซ้ายคือ harvest นะครับเก็บเกี่ยวอ๋อ ต้องคอยหมุนเพื่อตัดดีดี เหมือนหนอนเลยเนาะ เรียบร้อย อุ้ย หายหมดเลย โอเคเราเอาที่รดน้ำก่อน อ๋อค่อยๆเติมน้ำด้วย รูดรูด โตเรียบร้อย อันนี้มันคืออะไรวะแชทพี่ไม่รู้จริงอะเนี่ย products อันนี้คือ products แล้วก็ packaging โอเค แพ็ค โอ้กูเหมือนคน อุ้ยเหมือนเลยอะคือมันคืออันนี้คือมันคือแล้วหรอคืออะไรวะพี่ไม่รู้คืออะไรอะ มันเป็นอย่างเงี้ยโอเคเรียบร้อยแพ็คเรียบร้อยอุ้ยเหมือนไอ้นี่เลยอะชื่อเรื่องว่าอะไรนะแชทไอ้ Breaking <laughs> ลุงจี Everything done in RV อ้าวยังไม่เสร็จอีกเหรอ อ๋อแล้วก็เอานี่ออกมาเอานี่ออกมา เราไปให้ลุงเหรอลุงจีเอาเปล่า What the hell กดคลิกซ้ายแล้วมันไอ้นี่ด้วยลุงจีให้ทำอะไรอ่ะ Respond your customer in the message app โอเคโอเคโอเค Hello 22 OG Yep Morning เฮ้ย ต้องไปส่งลูกค้าแล้วว่ะ อุ้ยนี่90เลย ตอนเช้าเหมือนกัน เฮ้ย120โอ้ แล้วไงต่ออ่ะ ขับรถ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  ทำไมรถมัน ลุงมันต้องยืมรถก่อนลุง รถนั้นมันรถปลอม โอเคโอเคโอเคได้ลุงบอกว่าเอาอะไรมาให้ฉันกินด้วยนะโอเค ได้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 เลยลุงจี ไป dive into the ไปแล้ว <coughs> เอาจริงก็มีความคล้ายเกมใน Roblox อยู่นะ Behind gas station นะเขาบอกไว้ อ๋อนี่มันเขาบอกมี map มันมีนั่นเลยเว้ยเห็นปะ มันมีแบบไอ้นี่เลย เรียบร้อยโจ โอเค <laughs> เอาตาแดงเลย โอเคโอเคโอเค ลูกค้าเสร็จแล้วหนึ่ง เฮ้ยดีดีดี ของดีไม่ต้องห่วงเลย โอ้สบายละ อะไรอ่ะ making round contacts อ๋อ นี่ความ friendly นะครับผม โหอันนี้คือแบบลูกค้าชั้นดีนี่ friendly เฉยลุง หุย ทำไม มีอะไรฮะ อย่าให้มันนั่นมากนะเว้ย เราต้องไปที่อะไรอ่ะ doctor office ต้องไปเอา นู้นป่ะด็อกเตอร์นู้น ตำรวจมองหน้าเราอ่ะ เฮ้ยมี ATM ด้วยอ่ะ Deposit ป่ะ เฮ้ยไม่เอาเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนเราต้องใช้เงิน สดเงินสด อะไรนะกูต้องเอาให้ sample ฟรี เอาว่าเอาทั้งมวลไหมน้องแล้วตาแดงเลยอะ What the fuck นี่ ถ้าเราชนตำรวจจะเกิดอะไรขึ้นอะ โอ้โห คนหรืออะไรวะเนี่ยเราก็ไปซื้อดินมาสองปื๊บปื๊บวีนี่ไงมีเตียงนอนดีๆด้วยทำไมร้านนี้มันขายแบบนี้วะตำรวจไม่จับได้ไงนะขายถุงแบบนี้ด้วยซื้อถุงมาหน่อยไหมถุงสัก5เมื่อกี้10 10 10 10 เออ หุยโดนตรวจว่ะกูโดนตรวจดีแล้วทำลายของกลางหมดแล้วคือตำรวจเนี่ยเขาจะมาตรวจคุณนะจากซ้ายไปขวาคลิกแล้วก็วางค้างอะไรที่ conceal คือปกปิด Fine you are clean ทำไมคุณตำรวจต้องมาตรวจผมด้วยครับเนี่ย ดีนะพี่ทำลายของกลางไปหนึ่งแล้วก็ให้นั่นไปหนึ่ง <laughs> ไปหาลุงจีต่อลุงจีลุงจีลุงจีแปลว่าอะไร โอเคเอาของไปส่งให้ลุงเหรอ แล้วพี่ต้องกลับไปใหม่เหรอ โอ้ยลุง ไปที่โมเทลอีกรอบ อุ้ยแกงโคตรแกงเลยอ่ะ อันนี้คือเมล็ดเหรออุ้ยนี่คืออะไรอ่ะ พิสโตคืออะไรวะแชท พิส คืออะไรวะ ลุงเนลสัน กลับบ้านเราแล้วเราก็ เอาดินใส่เหรอ โอ้โห ว้าว โอ้โห <coughs> ได้มา270เหรียญ ได้ EXP ด้วย เฮ้ย ลุงจี ไม่นะโอ้ยลุงมา หนี ลุงจีหายไปไหนวะ อ้าวแล้วพี่ขับรถหนีไปเลยเหรอปล่อยลุงจีไว้ที่บ้านไม่นะลุง ลุงโดนเต็มๆแน่นอนของกลางเยอะมาก <laughs> โอ้ my god พี่เราเป็นเพียงแบบตัวเล็กๆนะครับ มาในเมืองที่แบบว่าไม่มีเงินเราไม่มีเงินไม่มีอะไรเลยแต่คุณเป็นคนเดียวที่รู้วิธีสร้างเงินนะครับ ได้เวลาทำงานแล้ว โอ้โหโคตร Breaking Bad อะสุดๆเลยสีเดียวกันเลยอะ โอ้ TVGS ภูมิใจนำเสนอ Breaking Goose ให้เสียงภาษาไทยโดยพันตกูส Schedule 1อู้หู <laughs> เหมือนแล้วเหมือนแล้ว โอ้อันนี้คือต้นที่เราปลูกมาทำไมต้นนี้มันโตช้ากว่าต้นเนี้ยอ๋อนี่ I heard you in some trouble best to not talk over your mobile phone go get file play phone โอ้โอ้เราต้องไปหาโทรศัพท์แบบตู้นั่นครับตู้โทรศัพท์ตู้โทรศัพท์ วีดูรถดิโอ้ นี่ไงเนี่ยตู้โทรศัพท์ <laughs> ลุงจีบ้าเอ้ยดีใจที่ได้ยินเสียงแกนะเพื่อนดูท่าว่าเราจะหมดโชคแล้วจริงๆพวกเฟลชจับฉันขังไว้รอขึ้นศาลแต่ก็ดีใจที่ได้ยินว่าแกแอบหนีมาได้นะก่อนที่ฉันจะย้ายไปที่เซเลนาแฟลตฉันเคยอยู่แถวไฮแลนด์พอยต์นั่นไม่ใช่เมืองที่ดูดีอะไรนักหรอกแต่ก็มีโอกาสเหลือเฟือสำหรับพวกที่ทำงานแบบแกก็คือแบบขายยานะครับผมถ้าฉันจำไม่ผิดฉันซ่อนเงินเอาไว้นิดหน่อยที่นั่นแต่ไม่มากหรอกแต่ก็พอให้แกตั้งหลักได้ให้แกไปอะไรอะ Town Hall Fountain ที่อยู่หลังซูเปอร์มาร์เก็ต โอเคโอเคโอเค อ่ะซูเปอร์มาร์เก็ตนี่ไม่ใช่ที่นี่ด้วยว่ะ โอ้นี่ไงได้แล้วได้แล้ว โอเคแล้วเราก็ไปเอา มีอะไรวะฮะมีอะไรฮะมีอะไรมีอะไร นี่20 เมตร โหยลุงแบบลุงเจงใจดีว่ะลุงเจง โห โอเค อุ้ย อะไรอะ ไปตรวจสอบการระเบิดหน่อย จะบอกนะว่ารถเราระเบิดอะ Oh my god โอ้ยรถบ้านของฉันระเบิด โอ้ ยินดีต้อนรับที่มา Highland Point อันนี้เป็นถิ่นของเรา อย่าได้แหย่มเข้ามา อุ๊ยมันมีคนมาระเบิดรถเรา ไม่ อุ๊ยมันเล่นผิดคนแล้วว่ะเนี่ยมึงเจอแน่ มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่แบบนี้ ในเมืองมีแก๊งอิทธิพลอยู่แก๊งหนึ่งชื่อตระกูลเบนซี่ ฉันก็พอรู้ว่าสักวันนั้นจะต้องกลายเป็นปัญหา แต่ไม่คิดว่าเขาจะหาแกเร็ว อ๋อ คือแก๊งเบนซี่นี่แหละ ที่มันมาทำเราเมื่อกี้ ตอนนี้แกเหมือนแกจะต้องการแบบที่พักไปก่อนนะ แกไปอยู่ที่โมเทลไปก่อนแล้วกัน แกต้องใช้อุปกรณ์ใหม่บางอย่างที่ร้านฮาร์ดแวร์อยู่ทางตะวันออกเฉียงเหนือของโมเทล อ๋อ ตะวันออกเฉียงเหนือ ไปหยิบเต็นท์ดินแล้วก็ฝักบัวรดน้ำ โอเค ทีนี้เราต้องไป ที่โมอุ้ยแต่ดีนะเขามีดาวให้ตลอดเลยเราไม่ต้องแบบ เล่นง่ายดีเนาะ อุ้ยตา ทำไมคนในเมืองนี้ตาไม่ เฮ้ย โอ้ ฉันต้องการโอเคสัปดาห์ละ75เหรียญเอาไหมได้ห้องที่1อุ้ยนี่คือบ้านของเราครับ อุ้ยดีเลยพี่หยิบนี่มาด้วยโอเคเราเก็บของไว้โอ้ดีนะติดตัวไว้ติดตัวไว้เสมอใครแม่งถือฝักบัวเดินไปเดินมาวะเนี่ยตอนนี้เวลา 1:30 ไข่กระโดด เสียเวลาไป1 ชั่วโมงเล่นเกมนั้นเหรอจริงปะเนี่ย เมื่อกี้มันขึ้นอะไรด้านขวาบนอ่านไม่ทันเมื่อกี้เฮ้ย Gear Up อ๋อนี่เราต้องไปที่ hardware store คนน่ากลัวเลยว่ะเคอร์ฟิวว่ะเคอร์ฟิว ห้ามออกไปข้างนอกเคอร์ฟิวเคอร์ฟิว เฮ้ยแต่จริงสัปดาห์ละ 2,075 เหรียญนี่ไม่แพงเลยนะ ประตูทางไหนวะเนี่ย โอเคเดี๋ยวลองซื้อหูนี่เดี๋ยวนะจะเอาไป ซอยหนึ่ง water เฮ้ย water can พี่มีแล้วนี่เออแต่มันให้เราซื้อว่ะแชทไม่งั้นมันจะไม่ผ่าน quest ปะซื้อก็ได้ ฮะ โอ้ my god เขาไม่รับเงินสด โอเคเราฝากเงิน ไป200เหรียญ ลุงครับ หน้าตาเหมือนแบบ เหมือนตระกูลนายสักคนเลย โอเค อุ้ยตอบว่าอะไรดีวะแชท ถ้าจะเล่นเนียนๆไม่ให้จุดสนใจเลือกข้อหนึ่งดูเนียนเป็นชาวไร่ชาวสวนไม่โดนเพ่งเล็งแต่ถ้าสายอาหาให้เลือกสามยุ่งอะไรนักหนา โอเคโอเค อย่ามายุ่งกับเราได้ปะ เฮ้ยมันเริ่มสงสัยเราแล้วว่าแชท แล้วเดี๋ยวนะแล้วเราก็กลับมาในห้องของเราแล้วเราก็เอาตู้นี้ลงเหรอ กูถามจริง โอ้ my god ไอ้ตู้นี้มันทำอย่างอื่นได้นอกจากมันทำอย่างอื่นได้ด้วยเหรอวะไม่เข้าใจเลย มันหก มันไม่พอมันอุ๊ย แล้วเรารดน้ำทำไมเนี่ยเมื่อไม่มียังไม่ได้ใส่อะไรเลย โอเคโอเคเราต้องเอาไปนี่แน่เลยต้องไปหาลุงเฮ้ยลุงติดคุกจริงไหมเนี่ยโทรศัพท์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  เอ้ยแกทำได้ดีแล้วแกขาดเพียงต้นอ่อนของกัญชาเมล็ดกัญชาแกต้องไปคุยกับคนขายอ่ะเพื่อไปเอามาจะให้เบอร์นะก็คือเอาเบิร์ดโคเวอร์เขาจะให้แกได้นะลองส่งข้อความไปหาเขาดูแล้วก็ฉันค้ำประกันให้แกแล้วแกไม่ต้องจ่ายเงินล่วงหน้าของที่สั่งจะถูกแบบ จะถูกบันทึกไว้ในบัญชีของแกแล้วค่อยไปจ่ายทีหลัง อ๋อ พี่ต้องกดแท็บ ฮัลโหลสวัสดีเพื่อนของเราทั้งคู่บอกให้ฉันช่วยหาเมล็ดกัญชาให้แก ถ้าอยากสั่งก็บอกมาเลยนิวสันพูดแทนแกไว้ดีฉันเลยจะสั่งให้แบบติดไว้ก่อนก็ได้แล้วค่อยจ่ายทีหลัง อุ้ยนี่ไง11โหต้นละ30เหรียญอุ้ยได้เลยเดี๋ยวฉันจะส่งให้แกใน30นาทีอุ้ย แล้วเราก็รอเดดดอป โอ้เราต้องไปหลังร้านหลังโมเทลออฟฟิศ โอ้เดดดอปคืนนี้คือแบบว่าเอามาทิ้งไว้ โอเคเราไปปลูกกันปลูก <laughs> ปิดประตูปิดประตู อุ้ยมันให้เราไปซื้ออีกแล้วอะ Packing buy a trash bag from the hardware store สวัสดีครับลุง โตแล้วนะลูก พี่ว่าเราต้องนอนหรือเปล่า ลูกจ๋า หมดแล้วว่าเราต้องไปซื้อดินมาเพิ่ม โอ้โหแบบขั้นตอนมันนะแบบว่า เอาไปทีนิดเดียวเดี๋ยวเผื่อโดนเดี๋ยวเผื่อเกมเขาเรียกเขาว่าเผื่อเกม <laughs> เหมือนอะไรได้จริง เอาละ list OG class for sale product list for sale เรามีอะไรอ่ะพี่ไม่รู้คืออะไร OG class นี่ อ๋อนี่ไงแล้วก็โอ้ เฮ้ยมาแล้วลูกค้ามา143 กรัมเลยครับได้เลยครับ counter offer เหรอเฮ้ย ไม่ได้ขอ160โอเค bro afternoon นั่นช่วง afternoon ได้โอเคเรานี่มันใช่เล่นนะเนี่ยเปิดเลยเอาเก็บไว้ก่อน yes ขายได้หนึ่ง ให้วัดรูปอะไรวะเนี่ย เราฝากเงินก่อน สวัสดีลุง ผมขอซื้อ ไอ้นี่เพิ่มนะ ได้ไหมครับลุงแล้วก็2ดินด้วย เฮ้ยลุงไม่ว่าแล้วว่ะไปแล้วกู อุ้ยมีคนติดต่อมาลูกค้าเยอะช่วงเนี้ย เมื่อกี้เราขายไป360ก็คืออะไรประมาณ50กว่า ไม่ได้เราขายที่อยู่ เราขายที่ถ้าน้อย60ถ้าน้อย65อุ้ยได้เหมือนกันว่า ชอบสนุกกันแหละได้ โอ้ สวัสดี เอาไปเลยของดีทั้งนั้นครับเฮีย65ไม่แพง เราก็ต้อง เฮ้ย แล้วเราจะอ๋อนี่คุยกับ1 ชั่วโมงก็จะมาส่งให้ เราก็ทำเลยเราเตรียมการเลย เตรียมการรดน้ำพรวนดินให้เรียบร้อยเลย
A few minutes later.
เฮ้ยมาแล้วเดดออกมาแล้ว It's behind Dan Hardware เหรอโอเคโอเค ไม่อยากผ่านตำรวจ <laughs> อ๋อเดดออกมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ <laughs> หนีตำรวจครับผมหนีตำรวจแล้วครับ อยู่ตู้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  รดน้ำรดน้ำ อุ้ยผิดด้าน <coughs> โอเค อุ้ย180 180อันนี้180ผมได้ให้180น้อง นบเดี๋ยวมาบายคิดมันไม่ซื้อเลย ขออีกรอบได้ปะขอคุย หลัง behind Dan Hardware เหรอ <coughs> เฮ้ย น่า free sample มาให้ว่ะ เดี๋ยวค่อย <coughs> มีอะไรเปล่า officer เอ๊ะ เราจะเอาเงินแบบจำนวนเงินยังไงวะเชงก็มองอ๋อนี่ เราไม่มีหนี้แล้วครับเราไม่มีหนี้แล้วพี่ต้องหาลูกค้าเองแล้วว่ะตอนกลางค่ำกลางคืนเนี่ยต้อง ลูกค้าลองหน่อยละกันแถวเนี้ย ลูซี่โอ้โหลูซี่ไม่ได้ว่ะอุ้ยมีคนซื้อแล้วลูซี่เดี๋ยวเขาคุยกัน หูยถูกไป พี่ขายอะไร650ลดให้100 เดียว100 เดียวเราละขาย60นะ โอ้ ได้เลยเดี๋ยวเอาไปส่งให้เลย อ๋อคุณลุงนี่คือมาซื้อ ครบแล้วว่ะ Product ราคา50ขายแพงขายแพง ออร์แกนิกไงของดีอ่ะ อ๋อลืมติ๊ก อุ้ยเคอร์ฟิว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 